ครับ
เป็นในตีเทแรกไฟแรกเลยพอจำได้บ่แสงมณีตีเป็นไงไฟแรกของแสงมณี
ชนะครับชนะ
มันเป็นไงมันอยากตีจังไงข้ามด้วยเปรียบ
ชนะ อยากตีอยากได้ของเล่น เขาบอกซุปเปอร์เล็กเขายังเก่งไง
อันนี้มัน
ต่อยกับแสงมัน
อันนี้ซื้อมันมาแต่น้อย
เออมันบ่หายซื่อ
คือจังบักสมัยที่บักยอดบัวงามเห็นบ่บักยอดบัวงามซื้อมันก็มาแต่น้อยอันนี้พอบักมาต่อยรุ่นเดียวกัน
เออน่ะมันบ่หยุดจักเที่ย
เขาบ่ไล่เบิ่งไล่เบิ่งบักยอดเป็นน้องเขาเบิดทุกคนเนาะ
เด็กน้อยๆอยู่แต่มันเก่ง
มันเด็กน้อย อันนี้ซื้อมันมาตั้งแต่น้อยๆตั้งแต่มันต่อยตั้งแต่20กว่าโลพุ่นน่ะ
ซื้อมาก่อน ก็ลูกเห็นพ่อตีมวย
อืม นำ
คือว่าล่ะคนบ้านนอกมันก็อาชีพนี้แสงมณีก็คือเห็นพ่อต่อยมวยก็ตามพ่อ สายเลือดสายเลือดคือไก่ตีนั่นแหละ
อืม
ครับเห็นพ่อตีก็ลูกอยากตีก็ตีปั๊บอ้าวมีแววนี่หว่าก็เลยเฮ็ดลูกมาก็มันก็เลยได้ตามพ่อ
ครับ อืม เออตอนเริ่มจับเริ่มซ้อมแรกๆตอนอายุเท่าไหร่เนาะแสงมณีนี่
6 ขวบครับผม
ซ้อมตั้ง6 ปี
ครับ
เป็นในตีเทแรกไฟแรกเลยพอจำได้บ่แสงมณีตีเป็นไงไฟแรกของแสงมณี
ชนะครับชนะ
มันเป็นไงมันอยากตีจังไงข้ามด้วยเปรียบ
ชนะ อยากตีอยากได้ของเล่น
โอ้ยอยากได้ของเรียน
ก็พ่อซื้อของเล่นผมเด้อเออซื้อเอาตีมวยที่ละพ่อเสียครับครับครับตีนะ
อ๋อ <laughs> เอาเลยจับใส่ไปเปรียบมวยเลยตีอยู่บ้านได้พอจำได้บ่สมัยแรกๆ
เอาเลย อยู่ชัยภูมิ
แต่ว่านำหารายการเลยตัวสั่น
ก็มวยเปรียบว่ามวยวัดมวยหยัง
อืม
ก็ไปเที่ยวงานวัดงานหยังเห็นเขาเจ้า ตีอยากเห็นของเล่นก็อยาก ได้ของเล่น พ่อแม่ก็เพราะ
อืม
บ่มีเงินบ่มีคำล่ะคนบ้านนอกแต่กี้เนาะ
ครับ
ก็ลำบากหลาย ก็ซุมื้อนี้ก็ เขาเจ้าก็เริ่มหัดแต่น้อยกันเบิดซุคนแล้วมวยมันก็จั่งเก่ง
อืม
มีพื้นฐานมา
ครับแล้วพอแบบถือตีทีแรกเห็นแววแล้วว่าก็โอเคก็เลยพากันซ้อม
ครับ
พอคุ้มน้องมันจั่งใดพอคุ้มแสงมณีจั่งใดมันจั่งแบบ เออมันบ่คือคนอื่นเดะผมเหลียวเบิ่ง
เคล็ดลับแต่ละคนมันสิ คนละรูปแบบ แล้วแต่ระบบแต่ว่าปัญหาคือ มันปล่อยบ่ได้
เออ
เข้าใจบ่
ครับ ครับ
คนเรามันคือระบบแบบใดค่ายมวยแต่ละคนค่ายนี่มันสิเฮ็ดมวยบ่คือกัน
เออ ครับ
ครับเฮ็ดบ่คือกันค่ายมวย
แล้วแสงมณีแสงมณีจั่งใดพ่อแสงมณีพ่อปั้นมาเองเลยหรือว่ามีส่งเข้าค่ายส่งหยังแหน่บ่
ก็ปั้นมาเองครับก็อาศัยครับก็อาศัยบารมีของหัวหน้าค่ายผ่านๆมาของสารวัตรอ๊อดของเจ๊อุ้มของโปรโมเตอร์ธงชัยของโปรโมเตอร์
เรื่อยๆเลยนะ อืม
ซุผู้ซุคนแหละที่ผ่านมา
ช่วยกัน
ครับ
ครับเป็นในฮอดจนฮอดซุมื้อนี้แสงมณีสำหรับพ่อนี่มันเป็นจั่งใดบอล
หือ
เป็นจั่งใดสำหรับพ่อแสงมณีซุมื้อนี้นี่ ลูกชายผู้นี้มันโอเคบ่มันเป็นจั่งใดจนฮอดอายุ 22ปีผมก็อายุ22หนึ่งโอ้ซื่อซะตีได้อีกตั้งว่าบักหลายปี
ซุมป๋าสมชายซุมหยัง ครับ
มันเป็นจั่งใดตั้งแต่น้อยจนว่าเฒ่าอายุ10 22นี่
ก็ต่อยมวยเราก็พยายามดูแลร่างกาย มวยเก่งทุกค่ายสิบอกให้การเฮ็ดมวยนี่เก่งทุกค่ายแต่ว่าเฮ็ดคนละระบบ
อืม
คนละระบบ
แม่นครับแม่น
แม่นบ่ห่าลางค่ายเราไปเห็นปั๊บ ป๊าดเขาเจ้าคือเก่งแท้ อ้าว บัดห่างค่ายไปเห็นโอ้ยซ้อมมวยส่ำนี้ติ
เออ
ห่างค่ายเราไปเห็นปั๊บปื๊ดเขาเจ้าเป็นตาย้านครับ
อืม
เนี่ย คือมันคนละระบบ
พ่อไปตีเออ
บางค่ายซ้อมขี้ร้าย ถ้าตีมวยมันมวยมันต่อยดีจั่งซี้นะบางคนซ้อมดี
เออ
มวยมันออกมาขี้ร้ายมันก็กลับกันการแก้เกมกัน
แล้วระบบมันก็แล้วแต่ไผแล้วแต่มันแล้วแต่นักมวยพร้อม
ครับ ครับระบบ แม่นครับ
ครับ จั่งบอลนี่สไตล์แรกๆที่พ่อหัดให้ก็หัดฝีมือเลยบ่หรือจั่งใด
ก็เราก็ต้องเบิ่ง
สไตล์มวยน้อง
สไตล์คู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้มวยหยังมวยหยัง เราต้องเบิ่ง
โอ้คือ
การแก้เกมของเราแต่ละไฟต์มันบ่ได้ตีคือกันครับ
อา ครับ
คู่ต่อสู้เรา การต่อยมวยมันต่อยแบบเก่าบ่ได้
อืม
ครับ
จั่งมื้อนี้เจอยาวก็ต่อยอีกแบบหนึ่งมื้อนี้เจอตัวส่ำกันก็ต่อยอีกแบบหนึ่ง
ครับ บางจังหวะมันก็ต้องต่อยแบบเก่าบางจังหวะมันก็ต้องต่อยแบบใหม่จั่งซี้ครับ
ครับ
การต่อยมวยมันบ่แม่นว่า เดิมเดิม
อืม
มันก็ คือเขาก็แก้ทางเรามาได้ง่าย
ครับ
ต่อยมวยเดิมเดิม
ครับผม นี่พ่อสุดท้ายผมฝากพ่อพ่อลองเว้านี่ให้กล้องฝากลูกชายห่าเที่ยแบบมันมาฟังห่าเที่ยมันได้เบิ่งคลิปเบิ่งหยัง
ครับผมฝากเชียร์แสงมณีนะครับเพราะว่า
จักหน่อย เออหมายถึงพ่อเว้ากับแสงมณี เอออยากบอก
ตั้ งใจเด้อลูกเด้อไฟต์นี้เต็มที่ขอให้มันออกมาดีแค่นั้นแหละ
ว่ามันจั่งใด อืม ครับผม